สูตรใครมันจะใช้ได้พ้นบ้าง โอ้โห กูไม่ได้อะไรเลยไม่ได้ลูกแก้วไม่ได้พิมพ์เขี้ยวไม่ได้อะไรเลย
We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring, a thousand views.
เนี่ยแหละ อี โอ ของเราบัตรฟรีบัตรฟรีใครมีสูตรบ้างใครมีมีใครมีสูตรแบบว่าแบบสูตรแบบแบบหนึ่งห้าหนึ่ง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 ห้าอะไรประมาณนี้มีไหม <laughs> กดรัวๆไม่เราจะไม่กดรัวๆเด็ดขาดเพราะว่ากดรัวๆทีไรแบบโอ้โหเกลือลดเกลือความหน้าบ้านลดเกลือความหน้าบ้านเลยแล้วสรุปว่าเราจะเอาอันสีแดงเนาะเพราะอันสีแดงมันดีสุดพี่มีลูกแก้วอยู่แล้วเพราะดวงพี่นี่คือแบบได้แต่ลูกแก้วเราต้องการพิมพ์เขียวแค่สามอันแค่สามอันเท่านั้นเอาอันเนี้ยเอาสีแดงแล้วกันใช้พิมพ์เขียวแค่สามใบเท่านั้นตอนนี้เรามีเพชรทั้งหมด หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ เก้า อู้ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะคะไปได้เวลามันได้เวลามาเราจะเริ่มสุ่มด้วยเพลงที่แบบเราต้องหาเพลงที่มันแบบเพลงที่มันแบบเอาเพลงอะไรดีวะ เอาแล้วนะคะจังหวะนี้ <laughs> เราจะมาเริ่มใช้สูตรไหนดีหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งอ่ะข้อนะข้อนั้นหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งโอเคเราจะใช้สูตรของน้องเบญญาดาแล้วกันนะหนึ่งห้าแล้วก็หนึ่งหนึ่ง ไปก่อนเลยเราต้องการพิมพ์เพียงแค่สามใบเท่านั้น โอ้โหทำไมมันทำไมมันไม่ออกมาตรงเกินอีกนิดเดียวเลยจะได้พิมพ์เขี้ยวเลยเนี่ยอ่ะไปจัดไปห้าอัน ห้าอันยังไงยังไงยังไง พิมพ์เขี้ยวสักอัน โอ้ไม่ได้ว่ะโอ้ โอ้โห โอ้โห เกลือ <laughs> ไม่เป็นไรมันยังไม่เกลือเพราะว่ามันแค่ห้าอันแรกห้าใบแรกเนาะอันหนึ่งไป หนึ่ง โอ้โห ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อันหนึ่ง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 อีกอันหนึ่งหนึ่งหนังลุ้นก่อนลุ้นก่อน โอ้โห หนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งไม่ได้พ่นวะมีใครมีสูตรอะไรอีกไหมหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าแล้วก็หนึ่งหนึ่งหนึ่งโอ้โหหนึ่งสามครั้งห้าหนึ่งครั้งแล้วก็หนึ่งแล้วก็หนึ่งสามครั้งใช่ไหมพี่หนึ่งโอเคเราจะลองใช้สูตรของพี่หนึ่งดูนะคะสูตรพี่หนึ่งก็คือหนึ่งสามครั้งแล้วก็ห้าหนึ่งแล้วก็หนึ่งสามครั้ง โอ้โหหนึ่งหนึ่งเป็นไงละหนึ่งอ่ะไปอีกหนึ่ง ให้มันครบสามครั้ง สูตรใครมันจะใช้ได้พ้นบ้าง เอือเอือเอือ ไม่ได้ เฮ้ยสักอันเถอะ อุ้ยโอ้โหอีกอันเดียวเองอ่ะหนึ่งสามครั้งแล้วเอาไปห้าหนึ่งครั้ง เชอะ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  ห้าห้าอุ้ยโอ้โห รู้สึกมันแบบเค็ม หนึ่งหนึ่งอีกสามครั้งถ้าสูตรนี้ไม่ได้ก็คือมัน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 ออกอุ๊ยมันออกยากจังวะ ตอนนี้เรายังไม่เสียเพชรนะเราใช้บัตรฟรีอยู่นะคะ อุ้ยมันจะเลยทำไมนะ อุ้ย ชะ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 สักอันสักอันอันที่มันไม่เกลือน่ะโอ้โห อีกหนึ่งอัน โอ้โห ผ่านไปสองสูตรไม่ได้เรื่องได้ราวเราจะเริ่มเราจะเริ่มเสียเพชรแล้วนะเอางี้เดี๋ยวพี่จะใช้หนึ่งหนึ่งไปก่อนเอาบัตรฟรีไปให้หมดก่อนไป เฮ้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 ไม่ได้ <laughs> กูไม่ได้อะไรเลยไม่ได้ลูกแก้วไม่ได้พิมพ์เขี้ยวไม่ได้อะไรเลยบัตรฟรีกูเนี่ย บัตรฟรียี่สิบใบไม่ได้อะไรเลย นั่นไง เราเสียบัตรฟรีไปแล้วนะคะยี่สิบใบเราจะเริ่มทำการเสียเพชรอย่างเป็นทางการห้าหนึ่งห้ามีคนบอกสูตรนี้กันมาเยอะมากก็คือห้าหนึ่งห้ากดห้ารัวๆโอ้โหพี่หนึ่งให้เราลุ้นกันบ้างดิโอ้โหกดห้ารัวๆมันก็ไม่ลุ้นนะดิมันก็ไม่ใช่เล่นๆนะกับอีแค่พิมพ์เขี้ยวซ่าใบเนี่ยไปห้าหนึ่งห้าอึ๊บ สักอันสักอันโอ้โห โอ้โห โอ้โห อือหืออือ เยี่ยมมากๆเลยอ่ะห้าหนึ่งอ่ะหนึ่งแปดหนึ่งห้าหนึ่งห้าไป โอ้โหเกิน ใจล้มๆนะใจล้มๆอ่ะห้าอีกรอบห้าอีกรอบ สูตรนี้เริ่มไม่แน่ใจแล้วว่ามันจะใช้ได้ผลหรือเปล่า อุ๊ยโอ้โหโอ้โห อ้าว ลูกแก้วอยากได้พิมพ์เขี้ยวออกลูกแก้วอืมอยากได้พิมพ์เขี้ยวออกลูกแก้ว จ้ะเพราะคุณลุนช่อง แอะ ไปกันต่อเราจะใช้กดห้าสามครั้งกดหนึ่งหนึ่งครั้งสูตรกำนันแบงค์อ่ะ ห้าสามครั้ง สักนิดสักนิดโอ้โห โอ้โห ออกซ้ำด้วยอืออือ เยี่ยมมากๆเลย สุดยอดไปต่อ อุ้ยพิมพ์เขียวอุ้ยพิมพ์เขียวหนึ่งอัน อุ้ยได้พิมพ์เขียวมาหนึ่งอัน เลือกพิมพ์เขียวอีกแค่สองอัน ได้พิมพ์เขียวมาหนึ่งอันหมดหมดไปเก้าร้อยเพชรได้ได้พิมพ์เขียวหนึ่งอันได้ลูกแก้วหนึ่งอันอันละสี่ร้อยห้าสิบเลยเหรอเฮ้ยได้พิมพ์เขียวมาหนึ่งอันว่ะเอาไปอีกห้าอันไป เฮ้เฮ้เฮ้ พิมพ์เขียวพิมพ์เขียวพิมพ์เขียวพิมพ์พิมพ์พิมพ์ไม่พิมพ์เลยอะพิมพ์ไม่พิมพ์ให้เราเลยอุ้ยพิมพ์เขียว อุ้ยพิมพ์เขียว อุ้ยพิมพ์เขียวได้อีกหนึ่งอันอืมเฮ้ยได้พิมพ์เขียวอีกหนึ่งอันพี่ขายพิมพ์เขียวอีกแค่อันเดียวทุกคน ได้พิมพ์เขียวมาสองอันแล้วเฮ้ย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 ขาดอีกแค่อันเดียวอะอันเดียวอันเดียว จี เอ็ม จี เอ็ม ค่ะ จี เอ็ม ค่ะ พิมพ์เขียวอีกแค่อันเดียวจะจะได้ skin ปืนแล้วว่าตอนนี้เพชร Ying Auan หมดไปอย่างเป็นทางการประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย เพชรแล้วเออเออเอออีกอีกอีกหนึ่งอัน <laughs> อีกแค่อันเดียวเท่านั้นอีกแค่อันเดียวเท่านั้นเราจะลองกดหนึ่ง เฮ้ยถ้าจริงเหอะ มีใครกดหนึ่งแล้วมันได้แบบพิมพ์เขี้ยวบ้างไหมแบบแบบกดหนึ่งแล้วได้พิมพ์เขี้ยวมันมีบ้างไหมฮะมันมีบ้างไหมกดอะไรอะลิ้นกดพี่หญิงฉันต้องใช้ลิ้นกดเลยเหรอเดี๋ยวต้องใช้ลิ้นแตะเมาส์เนี่ยนะเกินไปมันเกินไปมันเกินไป <laughs> ไป ห้าอัน เฮ้เฮ้เฮ้อีกแค่อันเดียวอีกแค่อันเดียวอีกแค่อันเดียวเราจะได้เราจะได้ไม่ได้ไม่ได้อีกแล้วไม่ได้อีกแล้ว เอาล่ะก็คือกดไปทีละห้านั่นแหละได้ก็ได้ไม่ได้ก็ อุ้ยอุ้ยอุ้ยลูกแก้วลูกแก้วอู้ได้ลูกแก้วมาได้ลูกแก้วมาอีกหนึ่งลูกได้ลูกแก้วมาซองได้พิมพ์เขียวมาซองเราจะใช้งบแค่ให้มันหมด หนึ่งพันเก้าร้อย ที่เหลือเนี่ยให้เหลือ หนึ่งหมื่น เพชรทวนถ้าถ้ามันเยอะกว่านั้นมันก็จะมันก็จะแบบมันก็จะมากไปไงอีกแค่อันเดียวกราบ จี เอ็ม ค่ะให้ฉันเถอะอีกแค่อันเดียวฉันจะได้ skin ปืนแล้วนะคะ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 เพียงอ่ะกดแล้วห้าทีไป ฉันจ้องชะตาเป็นมัน พิมพ์เขียวพิมพ์เขียวพิมพ์ พิมพ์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 เขียวอันสักอัน กดเลยกดเลย อันเดียวอันเดียวอันเดียวอย่าให้มันเกินงบอย่าให้มันเกินงบ โอ้ เป็นเศร้า เป็นท้อ เลือกอีกพันสี่ร้อยเพชรนะเนี่ยอีกพันสี่ร้อยเพชรนะเนี่ยกดไปเลยรัวๆลุ้นลุ้นลุ้น โอ้ อุ้ยโอ้โหลูกแก้วจะเอาพิมพ์เขียวไม่เอาลูกแก้วโอ้ยลูกแก้วมีเยอะแล้ว จี เอ็ม ค่ะ ดูมันออกสวยงามสามสามแปดร้อยแปดร้อยพิมพ์เขียวตรงกลาง เป็นซ่อเป็นโถอีกแค่อันเดียวเท่านั้นนะออกมาจากในลูกแก้วเนี่ยลูกแก้วเยอะแล้วที่รักลูกแก้วเยอะแล้วไม่เอาแล้วได้ไหมลูกแก้วเนี่ยไป พิมพ์เขียวพิมพ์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  เลยทำไมเลยทำไมเลยทำไมทำไมไม่เมตตากันเลย อยู่ในงบประมาณอยู่ในงบประมาณได้แล้วอันสุดท้ายอุ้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 ยได้แล้ว เอาล่ะเราจะไปเอามันแล้วนะได้แล้วตอนแรกพี่มีเพชรพี่มีบัตรฟรียี่สิบใบใช่ไหมมีเพชรอยู่ สามพันเก้าร้อย ตอนนี้เหลือเก้าร้อยใช้เพชรไปทั้งหมด สามพัน กับบัตรฟรียี่สิบใบก็ ตอนแรกพี่มีพิมพ์เขี้ยวอยู่เอ้ยพี่มีลูกแก้วอยู่สิบ สิบสามป่าวะได้เพิ่มได้ลูกแก้วมาสามอันนี่ถ้าสุ่มลูกแก้วอีกก็คงหมดเยอะกว่านี้แต่พี่โชคดีตรงที่พี่มีลูกแก้วเยอะไง พี่โชคดีตรงที่พี่มีลูกแก้วเยอะก็เลยได้เลยได้ลูกแก้วมาซ้ำได้พิมพ์เขี้ยวมาซ้ำในงบ สามพัน เพชรกับบัตรฟรียี่สิบใบ เพราะฉะนั้นก็ <laughs> ได้แล้วได้แล้วได้แล้วอุ้ยปืนฉีดน้ำของฉันเดี๋ยวฉันจะเอาลงไปเล่นในแมปเขาว่ามันดี XM แปด แปลงร่าง ปืนประทูที่ฉันเคยใฝ่ฝันตอนนี้มาได้กลายร่างเป็นปืนฉีดน้ำไว้สงกรานต์เรียบร้อยแล้วอืมใช้ไปดีใช้ทันทีไปดี เรียบร้อยได้แล้วนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะโชคดีที่พี่น่ารักนะอืม อืมสวยงามแสดงล็อบบี้ไปเลย skin นี้มีอัตราการยิง skin นี้อัตราการยิงบวกแม่นยำอันนี้ก็ต้องดีกว่าโอ้โหปืนในตำนานเราปืนในตำนานเราก็จะไม่ได้ใช้ต่อไปเพราะว่าเราจะใช้กระบอกนี้แทนนะคะ ได้แม่นยำด้วยได้อัตราการยิงด้วยปกติมีอัตราการยิงมันก็ดีอยู่แล้วไงแต่นี้ได้แม่นยำด้วยก็คือแบบยิงไปมั่วๆก็โดนนะคะอะไรประมาณนี้ป่ะยิงไปมั่วๆก็โดนอย่างงี้ป่ะอืมสวยสวยที่สุด